วางนี้เรือได้หมึกออกกันเออานวานเฮ็ดหมดหมึกสดๆเต็มลาด ดับทำกับข้าวกันลาว วันนี้ทำผัดเปรี้ยวหวานหมึกของที่ต้องเตรียมหมึกสดๆพริกจักหอมใหญ่ขึ้นฉ่ายบ้านฉันมีเท่านี้ได้เท่านี้พอนะ ถึงกระทิมหลีปลีซอสคั่วลงไปในถาให้หอมก่อนใส่ผัก โกรนกว้านอันเยอะๆเลย ใส่ลงไปคั่ว อันนั้นไม่ชอบหอมใหญ่ต้องคั่วให้มันสุกก่อน พอดับสุกเลยดีก็ใส่หมึกเลยทีนี้หมึกกันมันสุกเร็วมันขี้ฮอตใส่ทีหลัง ผัดไปนานๆแล้วได้กินเหมือนสายยางรัดตุงแกงเลยมันเหนียวพอใส่หมึกกับปรุงน้ำมันหอยซอสมะเขือเทศน้ำตาลเกลือ แล้วทีนี้ก็กวนกันเลย กวนให้เข้ากันได้ดีก็ ปิดท้ายที่ขึ้นฉ่าย ให้มันตัดกับสีแดงสีเขียวกับสีแดงสีสวยน่ากินหรือ ใส่ชามก็แล้วแต่ทีนี้ ข้าวสวยร้อนๆ